Cov ntse nws nyiam los koj saib, cov ntse koj, koj tej duab ntse koj. No no tsis laib kuv niam tsis tuaj. Saib plab sib mus hais mov li na. Qhov no thiab noj laib mas.
มัมมัมลูก มัมมัม มัมมัมไหม
มัมมัมติลูกไป มัมมัมไป
มัมมัม
หันข้าง หันอีกข้าง ม้วน หมุนอะ หมุน หันอีกเหลี่ยมหนึ่งอะ
มา จะปาดให้มา
ไม่เอา มันจะเอาทั้งลูก จะเอาโทรศัพท์ มันเห็นแสง พอแล้วเหรอ
พอละ เหมือนไม่
เหมือนมันเคี้ยวไม่ได้แล้วมันโมโหอะ
ดูดิ โอ้โห
<laughs>
มันกินน้ำออก ดูดิจริงๆมันต้องแข็งอย่างนี้ดูดิ มันกินนี่นิ่มหมดเลย อะไร โอ้โหเหลือด้วยอะ โอ้โหเข้าเต็มๆเลยคราวนี้มึง อาชา อืม อืม
นอนยากนั่น
อืม
มันใช้ข้อ
ดูจิกะ
แค่ความมันเกินอ่ะ คือโตเกียร์
โอ้จะไป
ทำไม
อืม กูเติมชี้เกิน
ไหนลองเอามาดิ ได้ยินเสียง เอานั่นไม่ใช่ลูกนั่นมันเสื้อ มาดึงเสื้อออก
กินเดี๋ยวกินข้าวเลอะแล้วจะได้อาบน้ำ นี่แหละกินให้ครบห้าหมู่อันนี้มีหกเหลี่ยมเออมีห้าเหลี่ยมกินให้ครบห้าเหลี่ยมเลยลูก ของเขากินครบห้าหมู่นี่กินครบห้าเหลี่ยม อาชา อาหารกินให้ครบห้าเหลี่ยม
โมโหแล้วกินไม่ได้อ่ะไม่มีน้ำหันข้างที่ปาดดิ
อะไรอย่างนี้
อืมไหนก็โดนเกิน
<laughs> อืม